난 모를 거야. 아마 날 모를 거야.
วันนี้ก็จะเป็น vlog ที่เราไปเดินเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ย่านThaTien-WatArun แล้วก็เดี๋ยววันนี้มี plan จะไปพระราชวังพญาไทด้วยตอนแรกเราจะไปอิ่มในเมืองแต่ว่ามันปิดวันพุธแล้ววันที่เรามาวันพุธพอดี เราก็เลยเปลี่ยนร้านค่ะ ไปร้านที่ The Dex by Arun ร้านก็จะเป็นร้านแบบเห็นวิววัดอรุณเลย มีโซน indoor แล้วก็โซน outdoor เราเลือกเป็น indoor เพราะว่าวันนั้นอากาศร้อนมาก ที่นั่งที่เราได้ติดกระจกก็จะเห็นวิววัดอรุณแบบนี้เลยค่ะ ทริปนี้เป็นทริปรวมตัวเพื่อนมหาลัยก่อนที่จะแบบแยกย้ายกันไปทำงานนะคะ เพื่อนก็จะแยกย้ายกันไป work and travel ต่างๆ ใด ๆ แล้ว คือเวลา 4 ปีมันแบบผ่านไปเร็วมากๆ อันนี้เป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอด 4 ปีนะคะ ในชีวิตมหาลัย
ก็คืออาหารอย่างแรกมาเสิร์ฟแล้ว smoked แซลมอน เย้ ใหญ่มาก Let's eat ครูคือวางจานไว้ไหนได้บ้าง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปร้านต่อไป สามอย่าง เท่าไหร่นะ 1377 1377ตกคนละประมาณ
1377
400 กว่าบาท ซึ่งมันโอเคเลยร้านอยู่นี่
ซื้อวิวล้วนๆแต่อาหารก็โอเคอยู่
จริง แต่ว่าพิซซ่าอร่อยสุด
แต่เอาตรงถ้าเทียบราคาก็แพงไปแต่ว่า ถ้าวิวอะตอนกลางคืนมันก็สวยแหละ
난 모습은 숨 기고 살아야지.
มาดูนะ
사람들은 겉모습만 판 단 하니 까
โอ้ my god บันไดชันมาก
하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없 어. 믿음 내 잘못이지.
ก็คือ
It's hurting me, but I have to pretend.
สวย ฟรึบ
No one cares about me.
ตอนนี้แต่ยังไม่ได้กิน ใช่ไหม
I'm so lonely.
รอนี่คือรอเพื่อนๆนะคะเนี่ย
เอาออม
Oh, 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 oh.
จริงๆก็คือคาเฟ่นี้เรามาไม่ได้ expect หรือคาดหวังอะไรเลยแค่อยากตากแอร์แล้วก็กินของหวานแต่สรุปก็คือคาเฟ่สวยมาก การตกแต่งในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือจะค่อนข้างวินเทจนิดนึง เราว่าเหมือนเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยแหละจริงๆตอนนี้ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ ที่ของกินมาเสิร์ฟเราก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีค่ะ
ถ้าถ่ายรูปสวยเราแนะนำให้เป็นมุมนี้เพราะว่ามีแสงลงด้วยจริงที่นี่ถ่ายรูปสวยหลายมุมเลยนะ
แต่เอา
เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่หนึ่งเลย
สดชื่นมาก
อะไรวะ
แอปเปิล sparkling soda มาไม่ถี่หรอก
ถามไอวิท
모를 거야. 아마 날
อ๋อฉันไม่ลาวแกเหมือนเป็นการความคุ้นชินไปแล้วที่แบบนอนเป็นผักเป็นปลาทุกวันอะ
모를 거 야. 웃 고 있는 내 모습을.
진짜가 아니야.
แม่กู5ชั้นกูคนเดียว กับแมว เก่ง
I'm not a fan of ชาไทยว่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ ไปข้ามเรือที่ท่าเตียน
ยา
ไปวัดอรุณแผนตอนนี้ก็คือไปถ่ายรูปชุดไทย
กำลังจะไปเป้าหมายที่เราตั้งใจในการออกมาครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้โอเอมาเยอะ
ไม่ใช่เรื่องกินแต่อย่างใดที่ผ่านมาสองที่มันไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราในการออกมาเที่ยวในวันนี้
มันพูดเก่งมากมึง
เออจริง
นี่ไงซอยนี้ไง
เออไปถ่ายก่อน
ทุกคนซอยนี้สวย
โอเค
คนเยอะแดดร้อน
จริง
แต่ว่าก็ได้อยู่
สวยคือแบบถ้าคิดเอาตรงใช่ว่าก็คุ้มนะที่จะมา150 บาทเอง
จริงจริงถูกมาก
ชั่วโมงหนึ่ง แต่แม่งก็คือเห็นคนใส่ชุดเหมือนเราประมาณ10 ล้านคน
นึกว่าหลงยุคมานี่ขนาดวันธรรมดานะ
แบบว่าไทย traditional แบบไหนแบบ modern style มากอะแบบประยุกต์แบบโตอิน ไทยแบบโตอินชัด
กดยังวะ
나약한 모습은 숨기고 살아야지.
เพื่อนเก่งมากเอาดีๆ
사 람들 은 겉모습만 판단하니까.
เอาให้เพื่อนให้
하 나 둘씩 사람들은 날 떠나가네.
ใช้กู
별거 없 어.
เย้
내 잘못.
สนุกมาก แต่ว่ารัด ที่วัดอรุณแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปวังพญาไทที่เขาจะมีงาน mapping ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ๆเดี๋ยวปะ
ต่อมาที่เรามาก็คือพระราชวังพญาไทเพราะว่าตอนนี้เขามีแบบโปรเจกต์
งานกาชาดอะไรเงี้ย
mapping เปิดให้เข้ามาในวังตอนเย็นๆอะไรเงี้ยมันก็จะสวยมากเดี๋ยวมาดู เบอร์14ค่ะ ไม่มีใครพูดอะไรทั้งนั้น